สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง ญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 3 ผลงานของอรสานนท์สำหรับวันนี้เสนอตอน ลบหลู่ มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับอภินิหารของเจ้าแม่ ซึ่งควรจะเล่าให้ผู้อ่านได้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ฉันได้รับฟังจากน้องสาวที่นั่งบริการคนไข้อยู่หน้าห้องมาเล่าให้ฟังว่า ในบรรดาคนไข้ที่มาติดต่อขอการรักษานั้น มีสุภาพสตรีผู้หนึ่ง พามารดามารักษา ผลของการรักษาปรากฏออกมาเป็นผลดีมาก ทั้งสองแม่ลูกก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในองค์เจ้าแม่เป็นอันมาก กลับไปบ้านก็ไปเล่าถึงอานุภาพของเจ้าแม่และน้ำมนต์ที่ฉันให้การรักษาว่าเป็นผลดีอย่างโน้นอย่างนี้อยู่เป็นประจำ ในบ้านที่เธออยู่ก็มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่มาก ซึ่งเป็นคุณลุงของเธอร่วมอยู่ด้วย ทุกครั้งที่เธอนำเรื่องเจ้าแม่ไปเล่า เธอก็จะถูกคุณลุงของเธอขัดคอเป็นประจำ โดยหาว่าเธอและมารดางมงายเชื่อถือในสิ่งที่ลมๆแล้งๆ น้ำธรรมดาจะมารักษาความเจ็บไข้ได้อย่างไรกัน ทั้งๆที่เป็นคนไทย นับถือพุทธศาสนา แต่กลับมาหลงเชื่อเจ้าแม่คนจีน และอีกมากมายในถ้อยคำที่คุณลุงเธอจะคอยขัดคอ แต่เธอก็ไม่ว่าอะไร อยู่มาวันหนึ่ง คุณลุงของเธอ ผู้ที่ไม่ยอมเชื่อถือเจ้าแม่กวนอิมมาตลอดเวลา นั่งอยู่บนเก้าอี้ดีๆ ก็เกิดมีอาการตัวอ่อน ตะแคงหล่นลงมาจากพื้นแล้วลุกไม่ขึ้น กลายเป็นอัมพาตทางซีกซ้ายไปโดยฉับพลัน ยืนก็ไม่ได้ใช้การไม่ได้เลยไปทั้งซีก คันแรกๆที่ล้มเจ็บก็ได้ไปเข้าโรงพยาบาลพยายามรักษาตัว รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ไม่ดีขึ้น จนคืนวันหนึ่งถ้าจำไม่ผิด ได้ฝันไปถึงเจ้าแม่กวนอิม ไม่ได้ถามรายละเอียดว่าฝันว่าอย่างไร จึงนึกขึ้นมาได้ว่าเคยลบหลู่ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่มาตลอด ขณะที่เขียนนี้คงได้คิดแล้วว่า ชะรอยกรรมจะตามทัน จึงตัดสินใจขอให้หลานสาวมาหาฉัน ตอนแรกๆที่มาหาฉันทุลักทุเลพอสมควรกว่าจะลงจากรถได้ กว่าจะเดินมาหาได้ ก็ต้องประคองกันซ้ายขวา ฉันเห็นแป๊บเดียวก็รู้ทันทีว่าต้องรักษาด้วยการรดน้ำมนต์และดื่มน้ำมนต์ เธอก็ยอมให้รดโดยดี ซึ่งวันแรกก็ไม่ได้เตรียมตัวมาด้วยซ้ำ ฉันจำได้ว่าได้รดให้จนตัวเปียกกลับไปทั้งๆที่ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน วันต่อมาก็เตรียมผ้ามาผลัด หลังจากรดน้ำมนต์ให้5 ครั้ง ปรากฏผลออกมาดีมาก ขาซึ่งยืนไม่ได้ก็ยืนได้ เวลายืนเคยปวดก็ไม่ปวดแล้ว การใช้ขาเดินก็มีกำลังขาที่ดีขึ้นมาก ฉันผู้ให้การรักษาก็พลอยดีใจไปกับเธอด้วยเป็นอย่างมาก และได้ขอขมาเจ้าแม่แทนเธอไปแล้วด้วย และขอให้เจ้าแม่โปรดประทานบารมี ช่วยโปรดคนไข้ผู้นี้ให้หายวันหายคืนด้วยแล้ว หวังว่าจะได้รับความเมตตาจากองค์เจ้าแม่แน่นอน เพราะถ้าท่านไม่โปรดแล้วก็อาการจะไม่กระเตื้องขึ้นอย่างนี้เป็นแน่ จบตอนที่1นะครับ ต่อไปเป็นตอนที่2 ตอนที่ชื่อว่าไล่ผี เรื่องเกี่ยวกับผีผีสางๆเข้ามาสิงในคนนี่ แต่ก่อนที่จะมาเป็นญาณเจ้าแม่กวนอิม ฉันไม่เคยเชื่อเลย แต่พอมาแจกน้ำมนต์กับเจ้าแม่นี่ ฉันก็ได้ประสบแก่ตัวเอง นับคนไข้เป็นสิบสิบรายที่ถูกผีมาสิงจริงๆ และก็ได้ทำพิธีไล่ได้ผลทุกรายจนชิน บางคนพอเอาน้ำมนต์รดตัวเปียก กลิ่นจะออกมาเหม็นเขียวหึ่งเลยก็มี เลยต้องเชื่อว่าแม้ในยุคปัจจุบัน ผีก็ยังเข้าสิงคนได้อยู่ อย่างสมัยโบราณที่เคยเป็นมา ดังจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง คนไข้เป็นสุภาพสตรี สามีเป็นข้าราชการ มีตำแหน่งและยศสูงมากคนหนึ่ง สามีนั้นก่อนที่จะมาแต่งงานกับภรรยาคนนี้ ได้เคยมีภรรยามาแล้วคนหนึ่ง แต่ภรรยาประพฤติตัวเสียหาย คบชู้สู่ชายเป็นประจำ เพราะสามีไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วย เนื่องจากติดราชการต้องไปต่างจังหวัดทีละนานๆ ด้วยความเคยชินที่คบผู้ชายไม่เลือกหน้า ก็เลยเลิกกับสามี ไปใช้ชีวิตตามที่ตนชอบ คบชายคนแล้วคนเล่า แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะเลี้ยงดูตนจริงๆ ครั้นจะกลับมาหาสามีแรก สามีก็ไม่สามารถจะยอมรับได้ ในที่สุดเมื่อตันหนทางและผิดหวังจนถึงที่สุด ก็เลยฆ่าตัวตาย สามีก็อยู่เป็นพ่อม่ายมาหลายปี ถึงได้มาแต่งงานใหม่กับภรรยาคนปัจจุบัน ภรรยาคนใหม่นี้เป็นคนสวย ขยัน เป็นแม่บ้านศรีเรือนและมีบุตรด้วยกันคนหนึ่ง ชีวิตกำลังมีความสุขกันดีๆอยู่ ก็เกิดมีอาการเหมือนคนเสียสติ คุ้มคลั่งเอามากๆ พยายามฆ่าตัวตายถึง3 ครั้ง แต่ก็รอดมาได้อย่างประหลาด เวลาที่เป็นตาจะขวาง ขว้างปาข้าวของ แม้แต่เครื่องเพชรที่สวมใส่อยู่ก็ถอดขว้าง หมูดิบๆคนที่กำลังสับอยู่บนเขียง ก็หยิบมากินหน้าตาเฉย ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วก็ถอดออกมาเอาลิ้นเลีย ใครๆก็หาว่าบ้า จะพาไปหาหมอประสาทเข้าโรงพยาบาลบ้า แต่ผลที่จะหายก็มีเพื่อนรักสนิทกันมากคนหนึ่ง ได้อ่านหนังสือญาณวิเศษจากอดีตชาติ ก็ชักจูงให้มาหา กว่าจะมาได้แทบจะต้องอุ้มกันมา เมื่อพอถึงตัวฉันก็รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร วิญญาณภรรยาเก่าที่ตายโหงเข้ามาสิงอยู่ตั้ง 7-8 ปีแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ด้วยคนคนนี้เป็นคนมีบารมีและมาเกิดจากที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงคุ้มครองไว้ไม่ให้ถึงตายถ้าเป็นคนอื่นป่านนี้ก็เหลือแต่ชื่อแล้ว ฉันได้รดน้ำมนต์และคล้องสายสิญจน์ให้ที่คอทันทีที่คล้องสายสิญจน์อาการต่างๆก็คลายเมื่อรดน้ำมนต์ให้3 หนก็หายเป็นปกติแต่สายสิญจน์ยังเอาออกไม่ได้เพราะวิญญาณภรรยาเก่ายังวนเวียนอยู่นี่ก็ยังไม่รู้กำหนดเลยว่าจะเอาสายสิญจน์ออกได้เมื่อไหร่เพราะญาณของฉันบอกว่ายังไม่พ้นอันตรายยังต้องสวมสายสิญจน์ป้องกันไว้ต่อไปอีกก่อนจะเป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอจนกว่าญาณจะบอกหรือเจ้าแม่มาสั่งนั่นแหละจึงจะเอาออกได้เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เป็น EP เพียงสั้นๆด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากในบทต่อไปเนี่ยเนื้อหาค่อนข้างยาวก็เอาเป็นว่าเรายกยอดกันไป EP ใหม่เลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามใหม่ได้ในครั้งถัดไปสวัสดีครับ